สวัสดีค่ะครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศยามเช้าๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เอามาให้ดูค่ะ นี่ ฮัลโหลเขยอีสานหันหน้ามา <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนากันค่ะ พ่อเอาวัวไปผูกนะคะ เดี๋ยวเราอ้อมไปอีกที่หนึ่งแฮปปี้มาด้วย หนาว หนาวมากเลยค่ะ หนาวจริงๆ แบบลมพัดแรงด้วย และหนาวค่ะ โอ๊ยหนาวหนาว เดี๋ยวเราจะไปที่นาของเขยอีสานกันนะคะ เรามาจังหวัดร้อยเอ็ดปีละ2 ครั้งนะคะ มาทีไรแบบหน้าหนาวหนาวหนาวมากค่ะ หนาวหนาวสั่นแล้ว <laughs> สั่นแล้วสั่นแล้ว มือสั่นด้วยกล้องสั่นด้วย เอ้ยอย่าลงอย่างนี้ดิเอาลงใกล้ๆนู้นก่อน กลัวค่ะนั่งรถสามล้ออย่างเงี้ยมันเป็นรถพ่วง ช้าๆค่ะ ที่รักช้าๆมือไม่มีจับ นี่ค่ะ ทางเข้าก็จะมีเนี่ย คลิปนี้จะนานหน่อยนะคะ เพื่อนๆช่วยดูคลิปนิดนึงนะคะ นานนิดนึงดูบรรยากาศ ที่นาเขยอีสานนะคะ โอ้ยหนาวค่ะ หนาวหนาวหนาว เขาอุตส่าห์ปลุกแต่เช้าแฮปปี้ปลุกนานกว่า <laughs> แฮปปี้ปลุกเช้ากว่าแฮปปี้ปลุกไปเข้าห้องน้ำนั่งตัวสั่นเลยค่ะ <laughs> ตัวสั่น อ๋อเป็นหลุมตรง มือลุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก่งมาโอ้ย มา เหมือนทางแคบ
อืม ไม่ได้ถางป่า
ทางป่าเพราะว่าเมื่อก่อนเอารถเก๋ง ดูเหมือนกว้างๆ มีน้ำด้วย น้ำมีปลานะคะก็เอาปลามาเลี้ยง มีสัตว์หลายสัตว์อยู่ หนาว คนข้างๆหนาวใหญ่เลย สั่นสั่นสั่น หนาว อากาศ มาก คือแบบมันไม่ได้หนาวอย่างนครสวรรค์นะคะมันเย็น อากาศเย็น อากาศแห้งอย่างนั้นนะคะ มันดูได้จากริมฝีปากริมฝีปากแห้ง แต่ถ้านครสวรรค์หนาวก็จะไม่ได้หนาวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หนาวแบบแห้ง อากาศแห้งแบบมันสัมผัสผิวเราแล้วก็ เหมือนทำให้เราหนาว หนาวมากๆอ่ะ เหมือนทำให้เราหนาวมาก ก็ทำสามล้อพ่วง แล้วก็เกี่ยวหญ้าให้วัว เนอะตัวหลุม จอดยังอ่ะ จอดตรงกลางๆก็ได้มั้งนะ
เอ๊ะ
มันเอียงมันเอียงนะโอ้ย เอียงเอียงเอียง โอเค <laughs> ที่นานะคะ คนนี้ยังสั่นไม่หาย คนนี้ยังสั่นไม่หาย กลับมาบ้านทีไรก็จะประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
มีปูนี่
รูปูไหม ฮะ ลงนะคะขาแข็ง ขาแข็ง อันนี้ ทุ่งนาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวแล้ว หนาวค่ะไม่เอาแฮปปี้ลงเพราะว่าหญ้ามันชื้น หญ้าชื้น มีปะ เหมือนอากาศชื้นกว่าเมื่อปีที่แล้วเนาะ อุ้ยลูโป้ โอ้ลูกใหญ่อะ แต่ว่าน่าจะตัวเล็ก
เดี๋ยวเสียมมาเหรอ
ๆก็
ต้องถามพ่อว่ามี
นู่นนะคะพ่อเดินไกลๆ พ่อเดินไกลๆนู่น หนาวค่ะ หนาว มีป่ะเขาตื่นเต้น นานๆเขากลับมาบ้านนะคะเขาตื่นเต้น มาทีไรก็บางทีกลางคืนก็จะมาส่องจิ้งหรีด ไปส่องจิ้งหรีดกัน ปีแรกมาส่องจิ้งหรีดโอ้ย หนาว บางปีก็ฝนตก นะอ๋อไม่ได้เอาเสียมมา เต็มเลยอ่ะ นะ <laughs> หนาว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  วันนี้ให้ชมแต่บรรยากาศนะคะ ไม่ต้องชมหน้าครูจ๋านะคะ <laughs> หนาว หนาวยังใส่ขาสั้นมา <laughs> หนาวยังใส่ขาสั้นมา โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศที่นาของเขยอีสานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe ชอบคลิปนี้ก็กดให้ด้วยนะคะ คุณหยุดคลิปให้หน่อย